ชื่อผมอ่ะคนรู้จักไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าคนรู้จักอภิชาติฟาร์มอย่างน้อยๆเขาก็นึกถึงเราแล้วเวลาเขาจะซื้อไข่เนี่ยครับทำยังไงก็ได้ให้คนรู้ว่าผมทำฟาร์มไก่แล้วมาซื้อไข่ผม ผมเห็นเวลาเขาเล่นอะไรกันอ่ะแข่งเรือแข่งอะไรเงี้ยเขาจะใช้ชื่อฟาร์มกุ้งฟาร์มอะไรกัน ผมมีฟาร์มไก่ผมก็ใช้ชื่อฟาร์มไก่ผมบ้างสิ เติบโตผมว่าครึ่งๆนะเป็น10 ล้าน ผมเลิกมาผมต้องส่งอาหารไก่ต้องทำงานไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะผมจบแค่ม.3 ครับด้วยความที่ผมเข้าใจว่าถ้าผมไปเรียนสายสามัญนะปวชปวสเนี่ยผมก็จะได้เรียนแต่สิ่งที่ผมชอบพวกช่างสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็มีไอ้พวกวิทย์คณิตอะไรมันต้องมาด้วยผมก็เลยไม่เข้าเลยวิชาพวกอะไรพวกเนี้ย คาบช่างยนต์เนี่ยผมไม่เคยขาดเลยครูก็เรียกผู้ปกครองไปพ่อก็เลยแบบให้ออกจากโรงเรียนถ้าไม่เรียนก็มาทำงานคือว่าอยู่กับไก่มาก็33 ปี ผมทำทุกอย่างเลยครับในฟาร์มอ่ะการจัดการในเล้าอะไรผมทำเป็นหมดครับตอนนั้นเบื่อครับแต่ตอนหลังมาก็รู้สึกว่าโชคดีแล้วที่เราเป็นอย่างนั้น ไข้หวัดนกครับไข้หวัดนกมาใหม่เลยโดยที่แบบว่าเราไม่ตั้งตัวเราไม่ได้เรียนรู้โรคไงก็เขาก็จะให้เราเอาไก่ใส่กระสอบนะแล้วเราก็ฝัง ที่กินหนักสุดก็คือไข่ถูกครับโอ้โห10-20 ล้านนะครับติดลบเยอะครับ เราเหมือนเราเรียนรู้เร็วตอนหลังเราเริ่มภูมิใจแล้วว่าเรามีอาชีพของตัวเองเราก็เลยนำเสนอว่าผมเนี่ยนะทำฟาร์มไก่ สมัยก่อนเนี่ยคนก็จะวิ่งมาหาซื้อใช่ไหมสมัยนี้ก็คือกดโทรศัพท์อย่างเดียวใครขึ้นฟีดมากที่สุดก็จะเป็นแบบเป็นที่จับตามองมากกว่าไงเราก็ต้องทำตลาดด้านออนไลน์เนี่ยครับให้คนรู้จักเรา ทำยังไงก็ได้ให้คนรู้ว่าผมทำฟาร์มไก่แล้วมาซื้อไข่ผม นั่นคือโจทย์ของผมก็ ผมเห็นคนโตๆอ่ะแถวๆเนี้ยนะเวลาเขาเล่นอะไรกันอ่ะแข่งเรือแข่งอะไรเงี้ยเขาจะใช้ชื่อฟาร์มกุ้งฟาร์มอะไรกันผมมีฟาร์มไก่ผมก็ใช้ชื่อฟาร์มไก่ผมบ้างสิผมก็ใช้ชื่อฟาร์มไก่มาตลอดเลยแข่งรถแข่งอะไรผมใช้อภิชาติฟาร์มหมดเลยตั้งใจโปรโมทธุรกิจได้ผลดีเลยก็คนรู้จักมากขึ้นนู่นนี่นั่นบางทีคนอยู่ใต้ยังโทรมาซื้อไข่ผมเลยแต่ต้นทุนมันสูงผมก็เลยแนะนำให้เขาว่าพี่ซื้อตรงนั้นดีกว่าไข่แก้บนเนี่ยคนโทรหาผมเดือนเดือนหนึ่งประมาณ 4-5 หมื่นฟองครับ เวลาเขาจะมาแก้บนหลวงพ่อเนี่ยเขาก็นึกถึงเราแล้วสมัยก่อนนี้กล่องใส่ไข่จะเป็นกล่องกลางของสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ครับโดยที่ใครจะขายไข่เนี่ยต้องใช้กล่องใบนี้แต่ผมผลิตกล่องเป็นของตัวเองครับเห็นกล่องก็รู้เลยว่าไข่ผมแน่นอน1กล่องจะมีไข่อยู่30 ฟองจะเป็นราคาไข่จริงนะตอนนั้นเพราะว่าราคาไข่เนี่ยมันจะขึ้นลงตลอดผมจะบอกราคาไปไม่ได้หรอกว่าตอนเนี้ยมันกล่องละเท่าไหร่มันขึ้นลงเหมือนทองอะราคาไข่อะครับมันมีขนาด30กับ60 ฟองครับคนที่ซื้อจะรู้อยู่แล้วว่ากลไกมันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะแต่เราก็อาศัยว่าเราไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางซะมากเราตัดตรงเลยจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคเลยผมก็เลยอาจจะอยู่ได้นานในวงการนี้ โลกสมัยนี้มันหมุนเร็วมากเลยโลกออนไลน์ตัดสินใจร่วมกันว่าเราควรทำอย่างนี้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 แล้วตอนหลังมาเข้าห้างเข้าอะไรก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นมาตรฐานหมดเลยครับไข่ของผมมีตลาดที่ผมขายเองแล้วก็ที่เข้าห้างก็มีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตไทยฟู้ดส่วนหนึ่งเลยลูกค้าเก่าที่พ่อแม่ฐานพ่อแม่สร้างไว้ครับแล้วอีกส่วนหนึ่งคือลูกค้าใหม่ที่พวกผมพี่สาวทำตลาดกันรับผลิตรับสร้างแบรนด์ครับไข่เราก็สดแน่นอนครับเมื่อวานออกจากตูดไก่มาวันนี้ผมส่งแล้วอะ
ไข่ของเราก็ไม่ใส่สีอยู่แล้ว
จี อะไรนะ
GHP
ไข่ของเรามีมาตรฐานครับมาตรฐาน GSP และ HACCP ครับเติบโตผมว่าครึ่งๆนะเป็น10 ล้านนะรายได้นะกำไรก็ประมาณ3 ล้าน 4 ล้านครับแล้วแต่บางช่วง ทุกวันนี้ก็ยังได้เงินเดือนอยู่นะเดือนละ12,000
เออไม่รวมจิ๊กนะคะ
เขาบอกว่าผู้บริหารนะจิบกาแฟอยู่ริมทะเลเงินก็เข้าบัญชีคุณเรียนรู้ไปแล้วอ่ะคุณเป็นหมดแล้วคุณแค่สั่งงานอย่างเดียวก็พอแล้วถ้าคุณทำเองทุกอย่างมันธุรกิจไม่โตหรอกมันต้องโตกว่านี้อีกที่ฝันคือก็อยากเลี้ยงไก่สักล้านตัวครับตอนนี้มีแค่200,000มันคือความฝันไงมันต้องเว่อร์ๆหน่อยนึง <laughs> แต่ผมมั่นใจว่าธุรกิจผมเนี่ยจะอยู่จนถึงผมตายอ่ะเพราะผมทำเองได้หมดหัวใจหลักๆเลยเหรอเงิน <laughs> แล้วก็เรื่องโลกศึกษาเรื่องโลกให้เก่งๆคุณมีลูกค้าในมือหรือเปล่าโลกเงินทุนสำรองแล้วก็ตลาดที่จะรองรับ3อย่างหลักๆเลยถ้าคุณมี3อย่างเนี้ยยังไงก็รอด